สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถพร้อมขายรถบ้านมือเดียวคันที่อยู่ข้างล่างของพิงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกๆ รถบ้านมือเดียวนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโฉมนี้นะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ คุณลูกค้าคันนี้ไม่มีแวตราคานี้เลยนะคะ ได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ได้เป็นตัวเป็นก่อนเป็นโฉม Minor Change นะคะ สีบรอนซ์เงินสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสามเส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามแปดแปดเจ็ด นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉม minor change มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็กลมดำ แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้วยโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มือจับด้านหลัง ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้าตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โคโรล่าอัลติสนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานนะคะ ขอบของเขานะคะ ก็จะได้เป็นขอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเครื่องดูโอนะคะ วี วี ที ไอ นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบห้า สีบรอนซ์เงินนะคะ ได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉมไม่ได้เชน แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเอง ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ต้นๆนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียม ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ขั้นบันไดมาให้ด้วยนะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลย ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้า กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะริ้วรอยต่างๆ มีการเก็บรายละเอียดให้ครบเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของเบาะต่างๆ ก็เช่นเดียวกันนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้รถบ้านนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ เก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าทั้งภายในนะคะแล้วก็ภายนอกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบห้า ได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉมไม่ได้เชนผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้า มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ตัดขอบด้วยขอบสีเทาสวยๆเลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ ตัวล็อกเด็กนะคะ เดิมๆกันเลย มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระของเขาแล้วก็ภายในห้องเครื่องนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ ซีลก้านมะพร้าวนะคะ ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ซีลก้านมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ ริ้วรอยต่างๆด้านหลังไม่มีนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ชุดไฟท้ายเป็นของแท้นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ซีลต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดสามสามเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบห้า นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคันเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าคันเดิมตรงแท้จากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีต่างๆรอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบห้า สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ของเรามีอัลติสให้เลือกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถอัลติสสวยๆนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้าอัลติสทุกคันนะคะ ของเราเข้าศูนย์ทุกคันเลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ของเราเป็นย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ